แม่เป็นคนพิษณุโลกเหรอ
พ่อกูเป็นคนจังหวัดตรังกับแม่กูเป็นคนพิโลกไง
มีคนสงสัยแล้ว
แม่กูนะชื่อชุนลังแซ่จึงเป็นจีนแต้จิ๋วครอบครัวกูเป็นครอบครัวที่อลังการมึงไปแถวพิโลกเนี่ยมึงไปถามว่าโรงแรมลาพาโลมานะสามร้อยเจ็ดสิบห้องอะมึงไปแหกตาดูนะของครอบครัว
เรียกนามสกุลไทย โรงแรมชื่ออะไรนะ
ลาพาโลมา
โอ้มีโรงแรมเป็นของตัวเองด้วย
ไอสัตว์อยู่
แล้วทำไมให้ลูกน้องนอนวัดอ่ะ
เอ้าเป็นกงสีกูจะไปยุ่ง
ออกเป็นกงกงสี
เนี่ย มึงนะกูให้มึงคิดนะคนเรามันต้องมีความเกรงอกเกรงใจใช่ไหมนอนวัดกูไม่ถูกกว่าเหรอกูทำบุญกับวัดดีกว่าไหม
แอบอ่าแล้วไงแล้วไงมีมีโรงแรมอยู่ที่พิษณุโลกแล้วทำไมไม่เอาเมนูลูกชิ้นไปใส่ในโรงแรมที่พิษณุโลกเป็น signature
อืม มันก็เรื่องกูกูกูมันเรื่องของกูไหมอ่ะเมื่อกี้
มันไม่ได้ feel การยืนต่อแถวไง
อืม โง่มึงอ่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้ถามต่อครั้งที่แล้วเนี่ยพูดถึงว่าพ่อนี่เป็น
อืม
เป็นลิเก
ลิเก
อืม
แล้วแม่ก็เกิดที่พิษณุโลกเกิดโรงพยาบาลอะไร
กูสมัยก่อนมีโรงพยาบาลเหรอไอ้โง่รุ่นแม่กูอ่ะไม่หมอตำแยเหรอไอ้บ้า
อ่ะ เมื่อก่อนไม่มีโรงพยาบาลเวลาเขาคลอดเขาที่ไหนร้านขายยา
เขามีหมอตำแย
ทำคลอดที่บ้าน
หรอมีบริการ เดลิเวอรี่ ถึงบ้านเลยเหรอ
ไม่เขาคลอดทุกที่ทุกทางอะไรแล้วแต่เขาจะคลอด
อ่ะแล้วเวลาเรียกหมอ
แต่กูเนี่ยคลอดโรงพยาบาลพุทธกูนะพุทธชินราชไงโรงพยาบาลใหญ่สุดในพิโลกไงพี่สาวคลอดโรงพยาบาลพุทธพี่ชายกูคลอดหมอตำแยหมดเลยเขาเอาไม้ไผ่ตัดนะมึง
โรงพยาบาลพุทธคืออะไร อ๋อ เรียก หมอตำแยเนี่ยนะ
เออคือสมัยก่อนบ้านเชฟอะมีฐานะหน่อยมีโรงสีมีอะไรอย่างเงี้ยไง
แล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหมดไปแล้วกูผ่านหมดไปแล้ว
แล้วเรียนที่ไหน
เรียนโรงเรียนวัดบ้านแถว
เป็นตึกแถวเงี้ย
ไอ้สัตว์โรงเรียนวัดบ้านแถว
ชื่อชื่อ
เป็นสหะหรือว่าเป็นหญิงล้วนหรือว่าไหน
สหสหรวมกัน
เรียนตั้งแต่มไหนถึงมไหน
ปหนึ่งถึงปหกไหมสมัยก่อนเนี่ย
แล้วก็อยู่พิษณุโลกยาวเลย
ไม่กูก็ไม่หาที่เรียนที่อื่นเนี่ยกูจบแล้ว
หมายถึงว่าปหนึ่งถึงปหกนี่แม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่พิษณุโลกเลยเหรอ
ใช่ไง
ไม่ได้ไปไหนเลย
กูจะไปไหนกูเป็นนักเรียนไอ้สัตว์กูจะไปไหนได้ไอ้เหี้ยแล้วความมึงโง่เนี่ยกูเบื่อกับมึงเนี่ย
พ่อ พ่อของแม่ก็คือตั้งรกรากอยู่ที่นี่ด้วยหรือว่าไปไปมามาที่ตรัง
พ่อกูเป็นคนมีความสามารถในการมีภรรยาเยอะแม่กูก็เลยหอบหิ้วกูอะกลับพิษณุโลกมึงอยากรู้อะไรอีก
แล้วมีแล้วมีใครอยู่แบบกับพ่อไหม
ไม่มีหรอกแม่กูขนมาหมดลูกห้าคนแม่เอาไว้หมด
พอเรียนจบปหกแล้วไปเรียนที่ไหนต่อไหนๆก็เล่าแล้วทีเดียวเลย
กูก็ไปเรียนในกรุงเทพ
คือแบบว่าตั้งใจสอบไปเรียนกรุงเทพหรือว่าอุ้ยเหมือนในหนังเลยอะที่แบบว่าขึ้นรถรถไฟไปปะ
หนี หนี
ขึ้นรถไฟไปด้วย หนังเรื่องเดียวที่กูดูก็เนี่ยหนีไปกรุงเทพไปอยู่ใครไปอยู่กับพี่เบิ้มเลย
โอ้ยสัตว์เนี่ยกูไม่ใช่แรดขนาดนั้นไอ้เหี้ยเยี่ยวยังไม่ฉุนเนี่ยจะให้กูมีผัวแล้วลูกคนจีนไงเขาไม่ให้เรียนหนังสือ
แม่ก็เลยไปเรียน เกี่ยววะบ้านเราลูกผู้หญิงเรียนจบด็อกเตอร์ทุกคนเลย
อันนั้นมันสมัยไหนอะ
อาผมก็รุ่นแม่เนี่ยนะเป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงอยู่ในกรุงเทพหรือมึงอยู่ต่างจังหวัด
ในกรุงเทพ
เออกูมันต่างจังหวัดไหม
เกี่ยวเหรอเขาต่างวะเขาไม่ให้เรียนเหรอ
ก็ อากงกูเขาเป็นหัวโบราณเขาบอกลูกผู้หญิงเรียนไปก็แค่นั้นเด็กก็มีผัวทำงานอยู่บ้านดีกว่าบ้านงานเรือน
เขาก็อยากให้เป็นแบบเออเป็นแม่สีเรือนอะไร feel นี้ไง
อืม อากงเนี่ยจะเอาลูกหลานมาเลี้ยงหมดเลยโอ้โหเยอะป่ะหลายคนอ่ะแม่ก็ห้าแล้วลูกป้าก็เก้าแล้วจำได้ภาพติดตาคือบ้านอากงเป็นบ้านหลังใหญ่มากคือวงดนตรีเข้าไปเล่นได้อ่ะจะถูกฝึกมาเช้าตีสี่กูตื่นแล้วให้กูมาหุงข้าวทำกับข้าวไอ้สักกูก็มานั่งเด็ดใบกะเพราตำน้ำพริกไอ้เหี้ยกูจำได้เลยหุงข้าวเลี้ยงคนงานไงพอเลี้ยงหมูหลายร้อยตัวหมูกูมีความรันทดมากเลยเด็กอ่ะมึงคิดดูเนี่ย
อืม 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 เอ้ยเรา อากงเราเป็นเจ้าของโรงสีแต่เราต้องมาทำกับข้าวเลี้ยงคนงาน
ใช่คืออากงอ่ะเขาเอาลูกน้องมาก็จะเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยเจ๊โอ้ยเจ๊ปึงเจ๊มวยโอ้โหว่ารันทดมากเลยชีวิตกูอ่ะมึงรู้ไหมถ้าไม่ตื่นทำไงอากงแม่งมีไม้ไผ่ยาวๆเว้ยเขาเรียกว่าไผ่สีสุกไอ้ตื่นตื่นว่ายตื่นตื่นมึงไม่ตื่นใช่ไหมแม่งกระเทาะกระทุ้งว่ามันเป็นเหล่าเต็งอะบ้านสองชั้นอะชั้นที่สองเขาเรียกเหล่าเต็งกงกูก็เลยอีห้องนี้มึงยังไม่ตื่นเนี่ยกงกูก็เอาไม้เลยกระทุ้งพื้นเว้ยตึงตึงมึงนอนได้ไหมมึงก็ต้องตื่นไอสัตว์ตื่นมาเก็บไข่เป็ดไข่ไก่กูร้องไห้แม่งทุกวันเนี่ย
อ่า ตื่นตีสี่มาเก็บไก่ไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็หกโมงเช้าก็กลับไปนอนต่อ
นอนเฮียแหละหกโมงเช้านะพอพอสว่างเสร็จล้างไข่เป็ดไข่ไก่ส่งตลาดใช่ไหมบางนั่งเก็บภูภูภูเป็นพันหลักเลยนะหลักเลย
ภูนี่คืออะไร
ภูกินหมากไง
อ๋อ
พอพวกผู้ใหญ่เก็บกูก็มานั่งเรียงจับหนึ่งให้ได้ร้อยใบ ง่วง ชีวิตคือทำงานมาตั้งแต่เด็ก
เราต้องซักผ้าไหม
ไม่ไม่คนโตซักเชฟมีหน้าที่ตักน้ำโยกน้ำอ่ะเป็นน้ำโยกสมัยก่อนอ่ะล้างจานช่วยเขาทำกับข้าวเลี้ยงภูถูบ้านโอ้โหเละละใช่ไหมชีวิตกูอ่ะมึงคิดดูอ่ะตอนเด็กๆอ่ะความที่แบบแม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแม่ก็ไปขับรถสิบล้อแม่เป็นผู้หญิงที่เก่งมากคือเชฟอ่ะได้แบบอย่างจากแม่นะการทำมาหากินแม่ขับรถสิบล้อนะเว้ยขึ้นซับตะเคียนนะซับตะเคียนสมัยก่อนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เลยนะบ้านรักไทยซับตะเคียนห่วงปลาสร้อยเชฟจำได้เลยเชฟเคยขึ้นไปกับแม่รถสิบล้อที่มันเป็นหัวสมัยก่อนเนี่ยหัวแหลมๆอะเชฟก็นอนข้างหลังแม่ก็นั่งขับแม่มีทั้งดาบทั้งปืนเลยนะเว้ยแม่กูอะไปซื้อถั่วเขียวไปซื้อข้าวโพดก่อนที่แม่จะไปซื้อนี่นะแม่จะขนกะปิปลาร้าขนมเนี่ยคือเต็มรถสิบล้อเลยนะ
แม่เจ้า เอาไปกิน
เอาไปขายข้างบน
เอาไปขายด้วย
ใช่เพราะเขาสมัยก่อนเขาไม่มีรถลงมาไงหนูอ่า
อ๋อมันขึ้นไปแล้วทีเดียวก็ได้ได้ขนไปขายทีเดียวเลย
ไปขายเดือนหนึ่งแม่จะไปสองครั้งไปกับแม่กูจำได้ลูกกูไปครั้งสองครั้งครั้งที่สามกูไปกูเข็ดตัวเขียวเนี่ยเขาจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมาเป็นกองกองเนี้ยก็มาสีอีกเหี้ยแม่งคันจิ๊บหาย
เป็นฝุ่นออกมาเนาะ
เป็นฝุ่นเราไม่รู้ไงกองตัวเขียวมาโดดลงไปไอสัตว์โอ้โหคันชิบหาย
โอ้โหคล้ายๆหมามุ้ยเลยอะ
แล้วเราก็ไม่ตามแม่ไปอีกก็อยู่บ้านหน้าเงาะแม่ก็จะล่องเงาะหน้าลำไยแม่ก็จะล่องลำไยแม่เอาข้าวนะพอซื้อข้าวโพดพวกอะไรเนี้ยได้นะข้าวนะถั่วเขียวแม่ก็จะใส่เรือเยี่ยมจุนอะแม่ก็ถ่อเข้ากรุงเทพนะเว้ย
แม่แม่นี่เป็นซูเปอร์แมนไหม
การทำมาหากินเนี่ยแม่เก่งมากแม่เรียนแค่ปสองปสี่นะเว้ยแต่แม่คิดเลขโอ้โหกูยอมอ่ะแม่เลี้ยงลูกห้าคนอ่ะจบสูงสูงหมดทุกคนเลยนะสมัยก่อนหนังอยู่กับกงดังนะเขาก็จะล้ออยู่กับกงอยู่กับกงเพราะแม่ต้องไปทำอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งแม่จะกลับมาทีนะกลับมาโคตรดีใจอ่ะแบบเราเจอแม่เนาะแม่ก็จะซื้อรองเท้าแตะมาให้สวยๆอะไรเงี้ยไอ้สัมึงเชื่อไหมความที่แบบเราไม่มีใครดูแลบางทีผมก็สามสี่วันสระทีไอ้สัตว์เห่าขึ้นยันคิ้วอะมึงจริง
อ๋อ คือ อ่า แม่อ้อยเนี่ยนะเห่าขึ้น
ใช่ขึ้นยิงคิ้วกูเนี่ยเหี้ยอะไรแต่งอ่ะเห่าจริงๆมึงคือแบบพอเลิกไปนี่อย่างอย่างก็ดอกอ้อดอกหญ้าอะไรแบบมึงเคยมึงเคยไหมเคยคิด
โอ้โห เห่าหรือเห็บเอาดีๆ เหี้ยกูคันแทนเลยว่ะแดกข้าวไม่ลงไม่เคยเป็นเห่าฟังดูชีวิตนี่ถ้าเกิดมีคนแคระทั้งเจ็ดก็คือเป็นซินเดอเรลล่า
ไม่
นั่นน่ะสโนไวท์คนแคระทั้งเจ็ด
สโนไวท์
เหี้ย
ที่บ้านเนี่ยรวยแต่ว่าตัวเองนี่ลำบาก
ไม่คนรวยนี่เขาขยัน
ต้องเล่า
ขยันไง
ใช่แ
เออเขา
ก็ได้
ต่ต้องเล่าไปก่อนอากงเนี่ยเป็นคนขยันมากแล้วอากงเนี่ยไม่ชอบพ่อเพราะพ่อเป็นลิเกมึงเข้าใจไหมอากงไม่รับพ่อเข้าบ้านนะแล้วยิ่งพ่อเจ้าชู้
ขยัน
ก็คือพ่อแม่ไม่เคยเข้าบ้านเลย
นะ ไม่ให้แม่เข้าบ้านนะเชฟจำได้ว่าตอนเล็กๆเนี่ย
ตรงไม่ให้แม่หรือไม่ให้พ่อ
ไม่ให้แม่เข้าบ้านด้วย
เอาโกรธแม่ด้วย
แต่พ่อนี่ไม่ต้องเลยเข้าใจป่ะคืออากงเขาไม่ให้ได้กับลิเกไงเพราะพ่อเป็นลิเกเก่าเป็นตลกลิเกด้วยนะมึงแต่ยกที่ให้กับยกบ้านให้แล้วก็ยกรถโดยสารให้คัน
อ๋อ โอ้โห
ให้ไปทำมาหากินเอง
ยังอยู่ไหมรถเนี่ย
โอ้ยไม่อยู่แล้วมึงแม่ก็จะขับรถโดยสารวันหนึ่งก็จะออกครั้งเดียวเราจำได้คือไปแต่เช้าเลยเย็นบ่ายสามกลับแล้วคือสมัยก่อนรถโดยสารนะมึงจะต้องมารกันตีสี่ตีห้าเพื่อจะขึ้นผักไปขายที่ตลาดนะเว้ยแล้วบ่ายสามเนี่ยคือรับแม่ค้าจากตลาดกลับแล้วคือรอบเดียวจบเพราะหลานไง
เม อะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็เป็นล้านแล้วนะรถเนี่ยถ้าเป็นสมัยเนี้ย
ใช่เขาโกงให้เพราะว่ารักหลานไงแต่ว่าไม่ให้แม่เข้าบ้านโจรพวกเราโตอ่ะเราโตแม่ได้เข้าบ้าน
อ๋อ อย่าขยี้บ่อยเดี๋ยวตาอักเสบเพิ่งไปทำตามาไม่ใช่เหรอเนี่ยเราอะที่ใส่แว่นดำเนี่ยเพิ่งไปทำตามาไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้ทำตาสองชั้นตากูสองชั้นอยู่แล้วเส้นเลือดฝอยมันแตกกูก็เลยต้องปิ้นตาออกไอ้สัตว์ใจไหมขายลอตเตอรี่ไอ้เหี้ยมันก็พูดกันไปเรื่อย
อ่า เก๊กอะเดี๋ยว อันนี้ก็คือ chapter แรกช่วงวัยชีวิตที่อยู่ที่พิษณุโลก
เอ้ย